เมื่อเช้าอาหารเด็กๆเพิ่งจะหมดไปค่ะ แม่กิ่งก็ได้แต่คิดว่าจะทำยังไงจะมีเงินไปซื้ออาหารมาให้เด็กๆกิน เพราะว่า ช่วงปลายเดือนแม่กิ่งก็ กำลังเงินก็ไม่ค่อยจะ มีเท่าไหร่ ก็ได้แต่คิดได้แต่ภาวนาว่า จะทำยังไงดี ก็พอดีตกบ่ายมามีผู้ใหญ่ใจบุญท่านเมตตาค่ะ ท่านเมตตาครอบครัวตระกูลทองของเรา ให้แม่กิ่งได้ไปซื้ออาหารให้เด็กๆ แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆครอบครัวตระกูลทองขอกราบขอบพระคุณแม่นามากๆนะคะ ที่ได้เมตตา แม่พระของครอบครัวตระกูลทองจริงๆค่ะ แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆขอให้แม่นามีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะ คิดทำสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมปรารถนา มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีแม่นาหรือ FC หลายท่าน ที่ได้เมตตาแล้วก็คอย ซื้อเสื้อผ้าของแม่กิ่ง เด็กๆก็คงไม่มีอาหารได้กินค่ะ เพราะว่า ทุกท่านที่ได้เมตตามาทั้งแม่นาแล้วก็คุณเอกสิทธิ์แล้วก็ป้าแอด แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ หรือไม่ก็ FC ทุกท่านที่ได้เมตตาอุดหนุนเสื้อของแม่กิ่ง เพราะว่าเสื้อที่แม่กิ่งขายเงินทุกบาททุกสตางค์แม่กิ่งก็เอามาซื้ออาหารให้เด็กๆค่ะ เพราะว่ามันมีทั้งซื้ออาหารแล้วก็ซื้อทรายแมว แล้วก็พาเด็กๆไปหาหมอค่ะ แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญ FC ทุกท่านนะคะ ที่ได้เมตตาพวกเราเสมอมา วันนี้พวกหนูมีอาหารกินแล้วนะลูกนะ เมื่อเช้าเด็กๆกินอาหารกันไม่น่าจะอิ่มค่ะ เพราะว่า อาหารที่แม่กิ่งผสมกับอาหารเม็ดให้เด็กๆไม่ยอมกินกันเลย นะลูกนะ เมื่อเช้าพวกหนูไม่ยอมกินอาหารกันเลยใช่ไหม เนี่ยค่ะ มานอนเฝ้ารอ นอนเฝ้ารอแม่ทำอาหารให้กิน ตะมุตะมิของเรา แต่ละคน แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่นาอีกครั้งนะคะ ที่รักและเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง แล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านค่ะ ที่รักและเมตตาเด็กๆ อย่าทำน้องลูก อย่าทำน้อง เด็กๆแข็งแรงแล้วก็เติบโตมาได้ก็เพราะผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเมตตามาค่ะ อยู่กันแบบตะมุตะมิ ใช่ไหมลูกฮะ พวกเราอยู่กันพร้อมหน้าค่ะ แม่อยู่ตรงไหนเด็กๆก็อยู่ตรงนั้นกัน เวลาไม่ทะเลาะกันก็อย่างเงี้ยค่ะ ตะมุตะมิรวมตัวกันดี แต่เวลาที่เขา เกเรก็มีค่ะ หลายๆท่านจะบอกว่าเด็กๆบ้านแม่กิ่ง ดูไม่ค่อยดื้อแต่ก็มีเป็นบางครั้งค่ะ บางครั้งก็เรียบร้อยบางครั้งก็ดื้อก็ซนเหมือนกัน ตาม วิถีของเขาค่ะแต่ละคน แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านและก็แม่นาอีกครั้งนะคะ ที่เมตตา แม่กิ่งให้ดูชีวิตของคนเป็นแม่ค่ะ ดู ทองหยดเขา ตลอดโอ้ย เนี่ยค่ะคำว่าทาส คำว่าทาสของแม่นะลูกนะ ดูสิเนี่ย โอ้รัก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 โอ้ย จะลงยังจะลงยัง ตลอดเลยค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ได้เลย ไม่ว่าจะยืนไม่ว่าจะนั่ง